รองศาสตราจารย์ ดร.ขวัญจิต ศศิวงศาโรจน์ อดีตผู้อำนวยการสถาบันวิจัยภาษาและวัฒนธรรมเอเชีย มหาวิทยาลัยมหิดล ปัจจุบันเป็นอาจารย์ประจำหลักสูตรศิลปศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาวัฒนธรรมศึกษา มีความเชี่ยวชาญในด้านการวิจัยข้ามวัฒนธรรม โดยเฉพาะในประเด็นเกี่ยวกับสุขภาพของกลุ่มชาติพันธุ์และผู้ย้ายถิ่น และประเด็นวัฒนธรรมกับการดูแลผู้สูงอายุ อาจารย์ขวัญจิตเป็นนักวิจัยที่บุกเบิกการบูรณาการศาสตร์ด้านวัฒนธรรมศึกษา กับศาสตร์ด้านการสื่อสารและการแพทย์ อาจารย์สร้างผลงานวิจัยด้านสมรรถนะทางวัฒนธรรม ในการให้บริการทางการแพทย์ เพื่อแก้ปัญหาที่เกิดจากความแตกต่างทางวัฒนธรรม และกำแพงภาษา และลดความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงบริการสุขภาพของแรงงานต่างชาติ ซึ่งส่งผลต่อการควบคุมการแพร่ระบาดของโรค และลดภาระในการดูแลรักษาด้านสาธารณสุข อีกทั้งยังมีส่วนในการช่วยลดทอนอคติเชิงชาติพันธุ์ และลดผลกระทบในเชิงลบต่อระบบเศรษฐกิจที่มีส่วนพึ่งพาแรงงานต่างชาติอีกด้วย งานวิจัยนี้ได้สร้างนวัตกรรมในรูปแบบของ Mobile Application ภายใต้ชื่อ Dr. Ask ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อบุคลากรทางการแพทย์ในการแปลภาษาเพื่อสื่อสารกับผู้ป่วยที่เป็นแรงงานต่างชาติ แอปพลิเคชันนี้ได้รับการรวบรวมเข้าสู่ศูนย์กลางแอปพลิเคชันภาครัฐ หรือ Government Application Center ซึ่งเป็นแหล่งดาวน์โหลด Mobile Application ที่ดำเนินการโดยสำนักงานรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์ หรือ EGA และได้รับความนิยมอย่างสูง นับได้ว่าผลผลิตของโครงการวิจัยนี้ได้ถูกนำไปใช้ประโยชน์อย่างแพร่หลายทั้งจากภาครัฐและเอกชน โครงการวิจัยนี้ได้มีการพัฒนาต่อยอดผลการศึกษา เพื่อเผยแพร่ความรู้ผ่านช่องทางออนไลน์ หรือ YouTube ในรูปแบบของสื่อวิดีทัศน์ การสร้างสมรรถนะทางวัฒนธรรมทางการสื่อสารให้บุคลากรทางการแพทย์ เพื่อประโยชน์สำหรับการนำไปใช้เป็นเครื่องมือช่วยในการสื่อสาร โดยเฉพาะในสถานพยาบาลที่ไม่มีล่ามหรือผู้แปลภาษาไม่เพียงพอ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 งานวิจัยนี้ได้ขยายต่อยอดเพื่อให้เกิดประโยชน์ในการแก้ปัญหาสังคม โดยการเสนอมุมมองที่คำนึงถึงความแตกต่างทางวัฒนธรรม ในการป้องกันการแพร่ระบาดที่เหมาะสมกับกลุ่มแรงงานต่างชาติ ซึ่งเป็นการเพิ่มเติมมิติทางวัฒนธรรม เพื่อให้เกิดความรอบด้านในการแก้วิกฤตการณ์ด้านสุขภาพที่เกิดขึ้น ผลการศึกษาได้ใช้เป็นข้อมูลในการวางแผนป้องกันการแพร่ระบาดของโรคในพื้นที่ เช่น จังหวัดสมุทรสาคร เป็นต้น นอกจากนี้ผลผลิตจากงานวิจัยนี้ยังได้รับการสร้างสรรค์เป็นสื่อในรูปแบบอื่นๆ เพื่อเผยแพร่ความรู้สู่สังคม ที่ช่วยรณรงค์ให้เกิดพฤติกรรมการป้องกันการแพร่ระบาดที่สอดคล้องกับภาษาและวัฒนธรรมความเป็นอยู่ของแรงงานต่างชาติ
နိုင်ငံ များစွာနဲ့ ယဉ်ကျေးမှု ဓလေ့ထုံးစံဖြစ်
เช่น
ကို ကို လက်ကို ဆပ်ပြာ နဲ့အ မြဲတမ်းဆေးပေမဲ့ ကို
วัฒนธรรมการกินอาหารด้วยมือ การเคี้ยวหมาก
ကိုကိုခင်း တဲ့
การอยู่อาศัยและการทำบุญ
ကို ကနေပြ တယ် မြန်မာနိုင်ငံ များ ကိုဆိုကြ တယ်
เผยแพร่ผ่านโซเชียลมีเดีย โดยเฉพาะ Facebook อาสาสมัครแรงงานต่างชาติ และกลุ่มไลน์ของเครือข่าย NGO ที่เกี่ยวข้อง อาจารย์ขวัญจิตเป็นนักวิจัยที่ริเริ่มประยุกต์ใช้ความรู้ด้านทุนทางวัฒนธรรมของสังคมไทย ในการรองรับสังคมสูงอายุ อาจารย์ได้สร้างสรรค์ผลงานวิจัยที่ทรงคุณค่าและได้นำเสนอต่อสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติ กรมส่งเสริมวัฒนธรรม และกรมกิจการผู้สูงอายุหลายโครงการ อาทิ โครงการลูกหลานไทยใจกตัญญู ดูแลสุขภาพผู้สูงอายุในครอบครัว ที่ใช้ค่านิยมกตัญญูกตเวทีของสังคมไทย เป็นแกนในการสร้างความเข้าใจ ลดช่องว่างระหว่างผู้สูงอายุและเด็ก รวมทั้งส่งเสริมการดูแลผู้สูงอายุในครอบครัวที่เหมาะสมกับความสามารถตามวัยของเด็ก โครงการส่งเสริมค่านิยมไทย คุณค่าและศักดิ์ศรีของผู้สูงอายุในสังคมเมือง โครงการ Buddhist Social Network and Well-being of the Elderly โครงการสถาบันศาสนากับการเตรียมความพร้อมในการรองรับสังคมสูงอายุ ซึ่งเป็นโครงการที่ใช้ทุนทางศาสนาสนับสนุนให้ใช้วัดที่มีอยู่กว่า 40,000 แห่งทั่วประเทศไทย เป็นพื้นที่ในการดูแลผู้สูงอายุทั้งทางด้านจิตใจ และสร้างเครือข่ายทางสังคมที่สามารถช่วยสนับสนุนผู้สูงอายุอีกทางหนึ่ง นอกจากนี้ อาจารย์ขวัญจิตยังเป็นผู้ร่วมบุกเบิกและเป็นนักวิจัยทีมแรกของประเทศ ที่เชื่อมโยงศาสตร์ด้านวัฒนธรรมการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับผู้สูงอายุ เพื่อให้เกิดการรู้เท่าทันสื่อ ซึ่งเป็นประเด็นสำคัญในยุคข้อมูลข่าวสาร ผ่านโครงการวิจัยเชิงปฏิบัติการ โดยได้พัฒนาหลักสูตรวัยเพชรรู้เท่าทันสื่อ ซึ่งถือเป็นหลักสูตรแรกในการช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่ผู้สูงอายุ ไม่ให้ตกเป็นเหยื่อข่าวลวง หรือการหลอกลวง ผ่านสื่อต่างๆ ผลงานวิจัยได้นำไปสู่นโยบายระดับชาติ โดยกรมกิจการผู้สูงอายุ กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้นำหลักสูตรวัยเพชรรู้เท่าทันสื่อ บรรจุเป็นหลักสูตรในโรงเรียนผู้สูงอายุทั่วประเทศ ผลงานด้านการเรียนการสอน รองศาสตราจารย์ ดร.ขวัญจิต ศศิวงศาโรจน์ ได้ถ่ายทอดความรู้ในฐานะอาจารย์ที่เชี่ยวชาญด้านวัฒนธรรมศึกษา ผ่านหนังสือและบทความวิชาการ โดยเฉพาะศาสตร์ประยุกต์ด้านวัฒนธรรมกับศาสตร์ด้านการแพทย์ การย้ายถิ่น และพฤฒวิทยา ซึ่งนับว่าเป็นนวัตกรรมทางความรู้ที่ยังไม่มีการผลิตมากนักในแวดวงวิชาการไทย ผลงานของอาจารย์จึงเป็นประโยชน์ต่อวงการการศึกษาไทย และได้ถูกนำไปใช้ในการเรียนการสอน รวมทั้งได้รับการอ้างอิงทั้งในระดับชาติและนานาชาติอีกด้วย นอกจากนี้ อาจารย์ยังเป็นผู้ร่วมบุกเบิกในการจัดทำหลักสูตรปริญญาเอก ด้านพหุวัฒนธรรมศึกษา ซึ่งเป็นหลักสูตรแรกของประเทศไทยที่มุ่งผลิตนักวิจัยและนักวิชาการที่มีความรู้และความเชี่ยวชาญด้านความหลากหลายทางวัฒนธรรม เพื่อตอบโจทย์ความต้องการของสังคมในปัจจุบัน ในฐานะอาจารย์ รองศาสตราจารย์ ดร.ขวัญจิต มีความทุ่มเทและเอาใจใส่ในการถ่ายทอดความรู้และพัฒนานักศึกษาอย่างจริงจัง อาจารย์มีความเมตตาในการสอนลูกศิษย์ให้ได้ยกระดับความรู้และความคิดและมีความสามารถในระดับสูงเท่าที่ครูและศิษย์จะร่วมกันสร้างได้ ดังตัวอย่างผลงานอันเป็นที่ประจักษ์จากการเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาวิทยานิพนธ์ที่ได้รับรางวัลวิทยานิพนธ์ดีเด่น ในกลุ่มมนุษยศาสตร์ สังคมศาสตร์ ศึกษาศาสตร์ และศิลปศาสตร์ ระดับปริญญาโท ในปีพุทธศักราช 2563 และ 2564 อาจารย์ทำหน้าที่ครูในการสนับสนุนด้านวิชาการ และให้คำปรึกษาแก่ลูกศิษย์อย่างต่อเนื่อง แม้ลูกศิษย์จะจบการศึกษาไปแล้ว ผลงานด้านบริการวิชาการ รองศาสตราจารย์ ดร.ขวัญจิต ได้ริเริ่มออกแบบและจัดทำหลักสูตรพฤทธปัญญา ซึ่งเป็นการบูรณาการศาสตร์ทางด้านวัฒนธรรมศึกษาและพฤทธาวิทยา ผ่านกิจกรรมทางวัฒนธรรม เพื่อส่งเสริมการสร้างสุขภาวะ และการเรียนรู้ตลอดชีวิตให้แก่ผู้สูงอายุ และเป็นการรองรับสังคมสูงอายุไทย ด้วยการสร้างพื้นที่ทางสังคมให้แก่ผู้สูงอายุในเขตกรุงเทพและปริมณฑล อาจารย์เป็นนักวิชาการที่ได้รับการยอมรับทั้งในระดับประเทศและนานาชาติ ผ่านผลงานวิจัยและวิชาการที่ปรากฏในฐานข้อมูลระดับชาติและสากลอย่างต่อเนื่อง อาจารย์ได้รับเชิญให้เป็นผู้ทรงคุณวุฒิในการพิจารณาผลงานด้านวิชาการ ทั้งในรูปแบบบทความ งานวิจัย และเป็นที่ปรึกษา รวมทั้งได้รับเชิญในฐานะอาจารย์อาคันตุกะจากมหาวิทยาลัยต่างประเทศอย่างต่อเนื่อง อาจารย์เป็นบุคลากรที่มีความสามารถและได้รับการยอมรับในระดับต่างๆ รวมทั้งยังมีส่วนสำคัญในการสร้างความร่วมมือทางวิชาการ และสร้างเครือข่ายกับท้องถิ่น ภาครัฐ องค์กรเอกชน และนานาชาติให้กับมหาวิทยาลัย Mahidol อีกด้วย รองศาสตราจารย์ ดร.ขวัญจิต ศศิวงศาโรจน์ เป็นอาจารย์ที่มีความรับผิดชอบ ทำงานด้วยความกระตือรือร้น มีความมุ่งมั่นและทุ่มเทในการทำงาน โดยไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค อาจารย์พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง พร้อมปรับตัวต่อสถานการณ์ที่มีการเปลี่ยนแปลง เพื่อนำไปสู่การสร้างงานวิชาการที่ตอบสนองต่อเป้าหมายขององค์กรและสังคมตามยุคสมัย ตลอดระยะเวลากว่า 20 ปี ที่ปฏิบัติงานในฐานะบุคลากรของมหาวิทยาลัยมหิดล รองศาสตราจารย์ ดร.ขวัญจิต ศศิวงศาโรจน์ ได้ทุ่มเทและอุทิศตนในการสร้างผลงานทางวิชาการ และดำเนินงานวิจัยที่เป็นประโยชน์ต่อชุมชน สังคม และประเทศชาติอย่างต่อเนื่อง โดยสามารถบูรณาการความรู้ด้านวัฒนธรรมกับศาสตร์ต่างๆ และต่อยอดองค์ความรู้ ซึ่งเป็นผลพวงจากการสั่งสมความเชี่ยวชาญในการวิจัย โดยใช้มุมมองทางวัฒนธรรม จนสามารถนำไปสู่ข้อเสนอแนะเชิงนโยบาย และการจัดการที่เกี่ยวข้องกับความแตกต่างทางวัฒนธรรม อันเกิดจากการย้ายถิ่น และการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างประชากร สู่สังคมสูงอายุ ที่สัมพันธ์กับสุขภาวะของบุคคล และสังคมในมิติต่างๆ ซึ่งเป็นความท้าทายในศตวรรษที่ 21 จึงกล่าวได้ว่าผลงานของอาจารย์มีส่วนสำคัญในการตอบสนองนโยบายที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมไทยและภูมิภาคอย่างแท้จริง